โอ้ ลมแรงเลยพี่น้อง ก็ทงเก็บเสื้อผ้าแล้วครับ โอ้ อ่ะสวัสดีครับทักทายพี่น้องยามบ่ายครับผม ลมอย่างแรงเลยตอนนี้ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ วันนี้มาเลย โอ้หมดดินพอดีครับมาไม่ทันเลย ดินหมดพอดีเลยครับเนี่ย โอ้แจ๋วเลยเว้ย โอ้ สมลายได้ฟิล์มไหมครับ จัดว่าเด็ดครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับเสีย โอ
สวัสดีครับ
้ โอ้ฝีมือได้นี่
ฝีมือไหม
แจ๋ว แจ๋วเลย โอ้เก็บขอบได้สวยครับ หมดแล้วบอลนี่
หมดแล้ว
โอ้ ทำการขับขี่โดยน้องโอครับ อายุ20 ขวบนะครับพี่น้อง ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาครับ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ เก็บงานได้สวยอยู่แต่เรือตรงนี้หน่อยเนาะ ดูครับฝนฟ้าก็รู้สึกว่าจะ ลมมาแล้วครับ เสียตินบอกว่าผ่านครับ ดูการเก็บมุมครับผม ของน้องโอครับ เอาให้ขับเจ้าสมพงษ์เลยนี่
ครับ
มาทำงานคู่กับเจ้าสมพงษ์เลยนี่เอาสมพงษ์มาทำโคกของโคกหนองนาด้วยนี่
เดี๋ยวจะเอามาทำอยู่
โอ้เจ๋วเลยสองคันนี่ เสียตินบอกว่าจะให้น้องโอขับเจ้าสมพงษ์แล้วเนี่ย ทำงานคู่กับเจ้าสมหลายครับ
คู่กัน
แจ๋วเลย
คู่กับจานชูเนาะ
คู่กับจานชูครับ
แล้วเลย
แจ๋ว
ให้ บางโอนี่ทางร่อง ไป
ครับ
อันหนึ่งขุดสระ
นี่ครับ
ทางร่อง
ตอนนี้เท่าแก่วางแผนแล้วครับ ไปไหนต่อครับเนี่ย ไปไหนต่อเท่าแก่
นี่จะไปเกลี่ยนี่ให้ตา
อ๋อ
ทางสระ
แล้วไอ้ตรงนั้นทำด้วยวะ
ฮะ
ไอ้ตรงต่อทางนั้นทำด้วยวะ
นั่นน้อง ทำแล้ว
อ๋อ
เหมือนฝนจะมาแล้วครับ
คนจะมาละ
พอแล้ว
โอ้ แจ๋วเลยครับ
ไม่ต้องเนียนมากหรอกเดี๋ยวน้ำมาก็
ไปหมด
เราครับ
<laughs> โอ้ เก็บไม่ให้เหลือสักเม็ดเลยบ่ <laughs> แจ๋วเลย ไม่ยอมครับ จะเอาให้หมดครับผม <laughs> เก็บทุกเม็ดครับ <laughs> เก็บทุกเม็ดเลยครับ <laughs> โอ้น้องโอไม่ยอมครับ เฒ่าแก่บอกว่าพอแล้วแต่น้องไม่ยอม น้องจะเก็บให้ทุกเม็ดครับ <laughs> การรีดนี่ก็สุดท้ายแล้วครับเนี่ยถ้ารีดแล้วก็คือเรียบร้อย เดี๋ยวเวลาฝนมาก็เหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้ โอ้ได้ฟิล์มใหม่สวยจัดครับพี่น้อง โอ้แจ๋วเลยฟิล์มนี่
พูดแบบนี้นี่ ต้องไปทำงานหลวง
<laughs> โอ้ โอ้ฟิล์มสวยเลยนี่ แจ๋วเลย แอร์เย็นจัดแล้วทีนี้ โอ้ เก็บทุกช็อตครับ ไปเปิดน้ำจับปลาเลยนี่ โอ้ไม่หมดดอก ตอนนี้สระลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ย้ายวันไหนครับเสีย
ย้ายวันนี้แหละ
ย้ายวันนี้ป่ะ เสียตีนบอกว่าย้ายวันนี้แหละ ไป เก็บขอบสระให้ตาก่อน เจ๋วเลยครับพี่น้อง พื้นที่กว้างเลยครับทีนี้ทำอะไรก็ได้ครับเนี่ย สวยงามเลย ช่วยกันแบบ
ไปเลือกคันใจผมเลย เนี่ย
บอกตื้อหน่อย
บางใจ
เออน่ะร้องเลย คือแต่บ้านตื้อไหน
กูหอยเบอร์มาข้างบาเบอร์ตะบ้าน
เอาเต้ไหนแล้วก็พันเวียบ้านเวียไหนบ้านทันหนึ่งร้อยตัว
หน่วยเดียว นี่ตะบาง แต่ตึกเดียวก็เลิงโมสเมอร์เนี่ย ไอ้ตึกไปเนี่ยมันตึกมา
เดิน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 ตา
ตาจับมือติดร้อยตา จับมือติดร้อย
จัดไปห้อยมา
นี่ถ้าจับอยู่ต่อเหยตา
โดนเกลียปัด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  รับยายเลย
เหมือน
<laughs> กินไก่ตาแล้วต้องทำให้ตาด้วยเลย เรียบร้อยครับสระลูกนี้ เดี๋ยว จะไปเกลี่ย อะไรนะขอบสระให้ตาฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ สำหรับ ขุดสระ เก่าครับขุดเพิ่ม ฝีมือก็โอเคครับ สวยสวย แจ๋วอยู่ สระลูกที่เท่าไรแล้วเนี่ย
สองครับ
อันนี้ลูกที่สอง การขุดสระใช่ไหมโอ้แจ๋วแจ๋ว ลูกที่สองของน้องโอครับ เย็นไหมเอเนี่ย
พอดีครับ
พอดี <laughs>
ต้องล้างตู้
บอก วันนั้นมาเติมแต่น้ำยาด้วยเนาะ ได้ฟิล์มใหม่ครับ
คือการหลอกครับ เพื่อความมั่นใจแล้วก็ ไปไหน กินไหม บัวจะมาตัวนี้ นี่ ทำมันเสร็จพอดีแหละ ได้
เกวัดน้ำมันครับ
เปิดไอโหมด E ก็ได้ ครับเปิดไอโหมด E อ่ะ เอาขึ้นรถไหน
มาขับอยู่กี่วันเนี่ย ขับ
2 วัน
2 วัน เมื่อวานกับวันนี้
ครับ
พรุ่งนี้เหรอ
ก็ดูก่อนเจ้าของเขาจะมาไหมครับ
อ๋อต้องรอดูจานชูว่าจะมาไหม ถ้าจานชูมาก็ เอาไม่ใช่ตะเกจะเอาอีกคันมาให้ขับนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> เดี๋ยวตะเกจะเอาอีกคันมาให้ขับนะ ทำคู่กับ เจ้าส้มลายนี่แหละ ต่อไปก็เป็นงานขุดโคกหนองนาใช่ไหม
น่าจะต้อง มาดูแกก่อนว่าแกจะไปไหน
รอดูเสียครับ ว่าจะให้น้องขับอีกคันไหมหรือว่ายังไงเนาะ แล้วปกติถ้าไม่ได้ขับไม่ได้มาขับอยู่ไหนครับปกติเลย
ตอนนี้
ทุกวันเนี่ย
ตกงานอยู่ครับ
ตอนนี้ตกงานอยู่
อยู่บ้าน
เดี๋ยวได้มาอยู่กับเสียตินแน่นอนครับถ้าตกงานเนี่ย <laughs> เสียตินกำลังหาคนครับ <laughs> ขับสบายไหม ขับดีไหม
ก็พอดีเลยครับมันไม่นี่เท่าไหร่
อ๋อ
เก่าแล้ว
พอดีครับ พอขับได้ ตอนนี้เถ้าแก่ขึ้นขับเองครับเถ้าแก่ไปยกปั๊มลม ใส่รถจานต้อมครับ อย่า นอน เตรียมที่จะย้ายแล้วครับพี่น้อง นะ เรียบร้อยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับพี่น้อง รอชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ